ดีเจแมน ใบเตย ปล่อยโฮ เผยความรู้สึกหากไม่ได้ประกันตัว ลั่น ถ้าไม่รอด คือไม่รอด ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่อง สำหรับประเด็นคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ขีดกลาง สาม ดี ที่ตอนนี้มีชื่อของ ใบเตย อาร์สยาม กับ ดีเจแมน พัฒนพล เข้ามาเอี่ยวด้วย และชาวเน็ตยังได้มีการพูดถึง ใบเตย ที่ช้อปปิ้งของแบรนด์เนมเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านล่าสุด ใบเตยสุธีวัน กล่าวยอมรับว่า ที่ผ่านมาไม่เคยรู้และทราบว่าการกระทำของนายอภิรักษ์จะเป็นเรื่องผิดกฎหมาย จนพวกตนก็ถูกมองว่ามีความเกี่ยวข้องกับบริษัทในเครือ Forex สาม ดี ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือมีชื่อในบริษัทซึ่งทั้งคู่นั้นร่ำไห้ พร้อมชี้แจงความบริสุทธิ์ เส้นทางการเงิน ตลอดที่ผ่านมา ค่ากระเป๋า ห้าจุดห้า แสน ค่าช็อปพระสี่ปี สิบสาม ล้าน ทำใจถ้าไม่รอด ก็คือไม่รอด ที่ผ่านมาเจอหนัก สงสารครอบครัวได้รับผลกระทบบุตรถามว่า สุดท้าย ถ้าเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ประกันตัวผมขอแค่ให้อัยการได้ให้ความเป็นธรรม ลองดูหลักฐานทั้งหมดที่ผมหามาให้ จะมีคำตอบที่ไปที่มาของเงิน ไม่มีส่วนไหนที่ไปคิดคดโกงชาวบ้านมา